สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายวันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ ทุกคนค่ะปูก็จะพาทุกคนมาไหว้ปู่ไหว้ย่ารับความเฮงความปังกันนะคะ ทุกคนค่ะใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานอนุโมทนาสาธุไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ วันที่1กรกฎาคมจะได้เฮงเฮงปังปังกันทุกคนค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดที่เป็นลูกหลานสายปู่พญานงพญานาคทุกตระกูลค่ะทุกคนค่ะ ให้มารวมกันตรงที่คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูนาร้อยล้านด้วยนะคะทุกคนค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปกราบไหว้ปู่นะคะ วันพระนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็จะขึ้นดอกบัวให้ปู่กับย่าด้วยนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ ไข่ไก่9ฟองค่ะอ่ะเดี๋ยวไปไหว้กันเลยนะคะ ทุกคนค่ะมาแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไหว้ไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนค่ะขอบุญบารมีปู่ย่าช่วยหนุนนำให้ลูกหลานทุกคนมีโชคมีลาภกันค่ะมา ก็เดี๋ยวเอาพวงมาลัยให้ปู่กับย่าก่อนเด้อ พอปูซื้อพวงมาลัยนี้มาให้กับปู่ย่าด้วยนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่นะคะคุณขานี่ก็เพิ่งเปลี่ยนค่ะมาค่ะ ปูนาน่ะชอบพวงมาลัยพวงมะลิได้ทุกคน ฉันน่ะชอบมาลัยน่ะมะลิเด้อฉันชอบมากฉันบอกเลยค่ะ ถวายพวงมาลัยปู่กับย่าก่อน เพื่อเป็นสิริมงคล เทียนก็หมดไม่ได้ซื้อเทียนมาทุกคน วันนี้เดี๋ยวปูนาไหว้เสร็จปุ๊บแล้วก็จะให้ลูกน้องนะมาไหว้ต่อทุกคนค่ะ มาไหว้พร้อมกันนะตั้งจิตอธิษฐานนะคะทุกคนค่ะไหว้ไปพร้อมๆกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสร็จแล้วเด้อบัดนี้ ที่ไปไหว้สบายแพร่สบายทองก่อนแม่อันนี้กะ กุ้งย่าง ร่มรื่นไหมคะทุกคนค่ะร่มรื่นบ่ สบายแพ้เด้อสบายทองเด้อมาปูเด้อมา จอยมาไหว้ลูกมาจุดธูปไหว้ขอพรเอาลูกจะได้เฮงๆปังๆ เจไหว้เสร็จแล้วก็ให้เรามาไหว้เอาลูกมาไหว้เอามาขอเอาเลยๆจะได้เฮงๆนี่นะ ลูกน้องก็อยากให้รวยได้แม่ก็ว่าแม่มา ซีรวยแต่เจได้ลูกน้องก็อยากให้รวยนะคะทุกคนขา นี่จะได้คือบ่ปฏิหาร <laughs> แม่ ยังไม่เสร็จนะ ก็ ไหว้ข้างล่างเสร็จแล้วแล้วก็เหลืออยู่ตรงข้างบนแล้วก็จะพับขึ้นแล้วก็ตอนเย็นก็จะสวดมนต์อยู่ข้างบนนะทุกคนขากะ เห็นบ่ลมลื่นบ่คือจากแรกๆนะถ้าทุกคนให้ทุกคนไปดูคลิปแรกๆเลยที่ปูทำนะ ก็คือจะยังไม่แบบนี้พอแบบนี้เสร็จปุ๊บทุกอย่างคือลงตัว คือปูทำ จุดสถานที่ของปู่และย่าที่ปูอัญเชิญมา คือปูชอบแล้วคือตอนนี้คือปูชอบแล้วพอใจทุกอย่างเลยมาไหว้ปู่มา พี่ฟอสมาไหว้ปู่มาเร็วๆมาลูกมา มาปูจุดธูปให้มาไหว้มา
มันยิ่งดำอยู่
เดี๋ยวปูจุดธูปให้ก่อน ให้อาปูถูกหวยอาปูจะได้มีตังพาฟอนไปเที่ยวเก้าดอก หน่อย มาที่ฐานมานั่งลงกราบไหว้ปู่ก่อนเร็วๆจะได้เรียนหนังสือเก่งๆ
ได้เป็นหัวหน้าห้องแล้ว
ใช่จะเป็นหัวหน้าห้องด้วยจะได้เรียนหนังสือเก่งๆเป็นเจ้าคนนายคนเขาก็บอกว่าให้ปู่มีโชคเวลานั่งลงคุกเข่า คุกเข่าทุบก่อนคุกเข่าทุบอ่ะทุบจับแล้วก็ทุบอ่ะอธิษฐานก่อนบอกเร็ว ให้ฟอสเรียนหนังสือเก่งๆให้มีโชคมีลาภให้อาปูถูกหวย3ตัวตรงพูดดิ นะอ่ะสาธุเด้อ สาธุเอามาปูปักให้ไปเอาไหว้ลงไหว้ทุบปู่เด้อยกมือทุบก่อน
นี่เจ็บแผล
ไปขึ้นมา ให้จะได้ เฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะคะทุกคนขา ท้ายคลิปนี้มีอะไรมา สำหรับคลิปนี้ก็ ใครที่มาเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปัง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนจับต้องสิ่งใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกคนขาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนนะคะทุกคนค่ะที่สำคัญอย่าลืมนะ เข้าใจบอกคืออีหยัง ที่สำคัญอย่าลืมนะคะทุกคนขา เนาะบุญวาสนาไขมันเนาะ แม่คลิปที่หาดเอาไปหาย้อนดูคลิปกันเองนะคะทุกคนขาก็ปูนาก็ถวายดอกบัว9ดอกค่ะทุกคนขานะคะไข่ไก่9ฟองค่ะทุกคนขา เข้าใจบอ และปูนาก็ ถวายดอกบัว9ดอกไข่ไก่9ฟอง แล้วก็ถวาย เนี่ย เขาเรียกอะไร ฉันบอกว่าถูกเธอแต่จะพูดแต่ว่า ดอกบัว9ฟองไข่ไก่9ดอกบัว9ดอกไข่ไก่9ฟอง แล้วก็ ไอ้อย่างเนาะบัดนี้ว่าวัตถุเอ้า8ก็คือ8อ่ะจบสัตว์มันเอาบ่ออกแม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ